แต่คนมัน เขาว่า โรคโควิดไม่กลัวกลัวแต่โรคอดตายว่างี้นะ เอาโควิดก็ตายอดตายก็ตายเอายอไง เอาชีวิตรอด ก่อนได้ไหม เพราะเรานี่ไม่ยอมเข้าไปช่วยนี่ที่โจทย์เลย นี่มันน่าเกลียดอยู่เดี๋ยวนี้ สำนักไหนครูบาอาจารย์ไหนที่ว่า เด่นดังก็มีแต่เรียกอะไรเรียกอะไรลูก โยมจะตายอยู่แล้วนะมีพระก็ยังเป็นเปรตเป็นผีเป็นหมูเป็นหมาอยู่นี่พ่อพูดอย่างนี้นะ เนี่ยน่าจะเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลทางโลกเขาเนี่ย เหมือนพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกพากระทำมาในเมืองเวสาลีแห้งแล้งนั่นนะ บ้านเมืองที่ไหนแห้งแล้งพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกก็ไป แล้วก็ให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตร นั่นนะขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากลำบาก ของประเทศชาติบ้านเมืองนั้นๆ ทุกวันมีแต่เรียกอะไรอย่างเดียวเรียกอะไรหาวิมานอะไรก็ไม่ทราบกันนักกันหนามีแต่จะจัดงานก็เพื่อหาเงินหาทอง ก็มีแต่เปรตแต่ผีมีแต่หมูแต่หมามีแต่พวกเหลืองห่มหมาเนี่ยโจทย์พ่อจะพูดงี้ลูกนะ มันไม่มีความเมตตาต่อสัตว์โลกเลยเปิดมหาวิมานเลย เราไม่เข้าไปแคร์ใครนะเราพูดตามความเป็นจริงนะ บุญกุศลมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจตรงนั้นนะ อันนี้ไม่อยากจะ เขาเรียกว่า ไม่อยากจะ ไปถวายครูบาอาจารย์เท่าไหร่หรอกแต่ว่า ถูกบีบบังคับเนี่ยใช่ไหม หรือว่าหมู่คนนั้นก็มองดูมองนี่ก็อายหมูอ่ะ ขวนขวายไปนั่นเป็นงั้นน่ะ โอ้ยเราไม่เคยนะโทษลูกหลานพ่อไม่เคยนะตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลเนี่ย ไม่ได้รับรู้นะไม่รับรู้เรื่องโลกภายนอกเลยเรานี่เนี่ย เรื่องแต่ภายในก็คือใจตัวนี้มันสิ้นกิเลสหรือยังอย่างนั้นนะพ่อนี่เป็นอย่างนั้นนะ แต่พอมาเห็นพฤติกรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์หรือหมู่คณะเราโอ้ยรับไม่ได้ อะไรก็มีแต่ก่อสร้างเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสร้างหายมาอะไรกันนะกันหนา ทำไมไม่สร้างและพัฒนาจิตใจของสัตว์โลก นั่นให้รู้บุญให้รู้บาปให้รู้จริงในควรไม่ควรรู้กาลเทศะเนี่ยก่อนที่จะ พัฒนาจิตใจสัตว์โลกพัฒนาจิตใจของตัวเองเนี่ยไม่เป็นเปรตเป็นผีไม่เป็นหมูเป็นหมาไม่รู้ว่าเป็นพระเป็นสมณะไม่น่ะ จะพูดถึงเรานี่มันกระเทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอกลูกหลานมัน เห็นเราไม่เคยเป็นเนี่ย เราไม่ใช่ว่าพวกผู้เหลืองห่มหมาเราไม่ใช่ว่าพวกโจรปล้นศาสนานี่ เดี๋ยวนี้มีแต่พระเรานี่นะคือพวกโจรปล้นศาสนาปล้นแบบ เนียนเนี่ยปล้นแบบผู้ดีเนี่ยให้ก็ต้องกราบทั้งไหว้ อันนั้นก็จะเอานี่ก็จะเอาดูสิเขาต้องกราบทั้งไหว้อุ้ยเขาต้องขวัญขวายมาให้นี่ปล้นแบบเรียกว่ามหาโจรปล้นศาสนาเรียกมหาโจรเลยนะโจรใหญ่เลยนี่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ย โอ้ยที่ไหนก็พอๆกันเลยนะเขาเห็นนี่เขาก็เตือนใจเขานะ <coughs> ตั้งวัฏพุทธิกาก็จะตายแล้วนี่ยิ่งโรคระบาดนี่ ก็ว่าเขามาคุกคามหนักหลายครั้งหลายหนนี่จะเป็นจะตายแล้วนะแทบจะไม่มีอยู่ไม่มีกินนะ เนี่ยไอ้พระเรานี่มันก็น่าจะเห็น ความทุกข์ยากลำบากของสัตว์โลกบ้างที อันนี้บวชมาก็อยู่สบายอยากจะได้อะไรก็ได้อยากจะได้กินอะไรก็กินเนี่ยหรือถ้าเป็น พ่อแม่ครูอาจารย์ก็อยากจะได้สแต็กอะไรมันก็สแต็กก็เหมือนกัน <laughs> ก็อยู่อย่างสบายที่ไม่รู้ที่ว่าทุกข์ยากลำบากเรานี่ทุกข์ยากลำบากตั้งแต่ก้าวแรกวันประชานู่น โอเคฟังก็ฉันครั้งหนึ่งหรือ10 กว่าวันฉันครั้งหนึ่งนี่ นู่นเรานี่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวนี่นะมันไม่ คนละภาษาคนในป่าในดอยแต่พวกมูเซอร์พวกกะเหรี่ยงนี่ ไปเรานี่นะ ก็จะพักแค่จำพรรษาแค่นั้นแหละอยู่3 เดือนไตรมาสนะแค่นั้นแหละ โยมเขาสับฟากให้อยู่นั่นก็ออกไปแล้ว ก็เพื่อมรรคเพื่อผลไม่อยากจะเบียดเบียนใคร ทำไมจึงไม่อยู่กับชาวดอยให้นานๆหรอกสงสารเขาอีกละ เนี่ย โน่นเอ้ยโน่นลูกไอ้แบกข้าวมาติดกี่ภูเขาล่ะข้ามกันมาแบกมาภูเขานั้นก็มาวางไว้แบกมาภูเขานั้นก็วางไว้ไปทำที่นาโน่นที่พอที่จะมีที่ราบสักหน่อยหนึ่งนั่น ห่างกันเป็น10-20 กิโลนั่นน่ะ แบกข้ามภูข้ามผามาเป็นชุดเป็นชุดแบกมาแบกมา ใส่แต่ผ้าเหน็บตัวเดียวนั่นน่ะดูที่ แบกมาเป็นท่อเป็นท่อช่วยกันคนในเผ่านั่นน่ะ พอมาถึงบ้านก็มาคกเอาสากมาตามเราก็สงสารเขาที่เขาไม่มีอะไรจะอยู่จะกินน่ะ เราจะอยู่ให้เรียกว่าอยู่ให้เขาลำบากนี่เราก็เกิดกระเทือนใจเรานั่นน่ะ ใช่อยู่เราก็เข้าใจอยู่ ว่าเราเป็นพระเป็นสมณะที่เต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ของเรานั่นแต่ว่าเราก็คอยความเมตตาแก่สัตว์โลกเนี่ย แต่เขาทุกข์ยากลำบากขนาดไหนทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่เขาก็จะเอาข้าวส่วนหนึ่งก็มาถวายให้เราด้วยเนี่ยเราก็นึกตึกตองไปเราก็อยู่กับเขาเป็นปกติให้เขาได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่นั้นเราก็ไปแล้วนั่น เดินนั่นบ้างเผานั่นบ้าง เดินไปแล้วเนี่ยมันไม่มีหนทางที่จะลดเข้าไปนะในป่าลึกๆนั่นนะ บ้าน 4-5 หลัง10 กว่าหลังอยู่ในซอกเขาอยู่ในซอกน้ำนั่นนะ จะเป็นภูจะมีน้ำเนี่ยเขาก็จะอยู่กันเนี่ยนี่เราอยู่งั้นของเราเนี่ยเป็น14 ปีนั่นนะ แล้วก็ไม่คิดที่จะออกมาอย่างนี้ด้วยเนี่ย พอเห็นพฤติกรรมของ ครูบาอาจารย์หมู่คณะของพระของพวกเรานี่มันเป็นอย่างนั้น เห็นแล้วมันก็กระเทือนใจนี่โอ้นี่ก็ ทำโน่นทำนี่ออกหาอยู่หากินเป็นจอมขมังเวททำเครื่องรางของขลังขาย เป็นคณาจารย์ใหญ่เป็นหมออยู่หมอยารักษาโรคไปได้เลยเห็นไหมล่ะ ทำไมจึงไม่รักษาโรคโควิดให้มันหายซะบ้างกันนี่เห็นไหมล่ะ อันนี้ก็จะไปเรียกอะไรญาติโยมเขาเรียกอะไรญาติโยมเขาก็จะเอามาจากไหนอ่ะ เขาหาอยู่ไงกินกับครอบครัวเขาจะเป็นจะตายแล้วทั้งโอ้ยเรานี่มันรับไม่ได้นี่เราพูดตรงๆนะ นี่ก็พระเรานี่มันไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่รู้ยังไม่พอยังไม่ได้สนใจใจดีด้วยถ้าไม่รู้ก็น่าจะศึกษาความรู้ รู้แล้วอ้าวรู้แล้วก็น่าจะปฏิบัติตามแล้วก็รักษาอันนี้ศึกษาความรู้รู้แล้วไม่ปฏิบัติตามไม่รักษาด้วยนี่ดูที่ มันน่าเกลียดไหมล่ะมันปกกุดงหมหมาไหมล่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เรานี่ไม่เหมือนเนี่ยเราไม่เหมือนหมูนี่เราไม่ได้เป็นเหมือนหมูนะเรากล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ตั้งแต่ก้าวแรกวันประจาก็เพื่อมรรคเพื่อผลพระหันตผลโดยถ่ายเดียวนั่น ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอตายท่านนู่นเราไปนู่นน่ะ ขอที่มีอาหารฉันเพื่อที่จะอยู่ได้แต่ละวันแต่ละวัน ถ้าจะไม่ได้ฉันอะไรเรานี่6-7 วันก็เป็นตบาทได้ครั้งหนึ่งนั่นบางทีไม่มีกลับอะไรนี่ โอ้ยฉันแต่ข้าวเปล่าๆนี่เป็น 2-3 อาทิตย์ต้นเรานี่นะโอ้เนี่ย ฉันกับอะไรฉันกับน้ำ ข้าวก็ข้าวขมๆในป่าในเขานี่มันเป็นอย่างนั้นเรายังอยู่ได้เนี่ยเรายัง มีชีวิตรอดออกมาได้เนี่ยนั่นก็เห็นความทุกข์ยากลำบากของมนุษย์ที่ แต่นี้พอออกมาอย่างนี้มันก็เกิดความเมตตามากขึ้นมากขึ้นที่ อันนี้ก็ตั้งแต่บวชมาก็อยู่กับครูบาอาจารย์ผู้ที่ทรงมรรคทรงผลแล้วก็อยู่ดีกินดีเนี่ยเห็นไหมล่ะพอเป็นคณาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็วางมาดวางก้างอยากได้อะไรก็ เอาเขาก็ขอเขาหมดขอเขาหมดเขาก็กลัวบาปกลัวกรรมที่ นั่นเขาก็เรียกว่านั้นเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ทรงมรรคทรงผลนั่น ที่ผู้ที่เรากล่าวเดี๋ยวนี้ก็คงจะทรงมรรคทรงผลไหมนั่น คงจะทรงมรรคทรงผลแล้วก็ไม่กล้าเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่กล้าไอ้พูดมากแหละไม่กล้าขัดใจกลัวว่าจะเป็นบาปเนี่ย เห็นไหมที่เราลงเรามาจากภาคเหนือนั่นน่ะ เรามาที่หนองคายนั่นน่ะ ที่อำเภอเซกานั่นน่ะ นั่นก็รู้สิลูกหาพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์นั่นมานั่นน่ะ40 พรรษาแล้วนั่น 30 กว่าหรือ40 พรรษานั่น เราก็นึกว่าเป็นพระอรหันต์แล้วใช่ไหมล่ะ ครูบาไปต้อนรับโอ้ยกราบเนี่ยขนาดที่เราเห็นเนี่ยประวัติของหลวงปู่หล้าเห็นพระโตเนี่ยนะ แล้วครูบาอาจารย์ผู้นี้พรรษามากๆที่เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นตั้งแต่หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อะไรมานี่หลวงปู่หล้านี่เขมปโตนี่ขนาดขี้โคลนฝนตกๆนี่ยังคลองผ้าปุ๊บปั๊บปั๊บกราบ คาขี้โคลนนั่นแหละเห็นไหมล่ะ ขนาดนั้นในความเคารพเทิดทูนเราก็เป็นอย่างนั้นเราก็ศึกษาความรู้มาดีครูบาอาจารย์สอนมาดีนั่น ครูบาอาจารย์มาก็คล้องก็อย่างดิ่งนู่นคันก็ไปกราบนั่นขี้ฝุ่นก็ไม่สนใจเลยเพราะคิดว่าเป็นพระอรหันต์นั่น พออยู่กันจริงๆมีแต่ หันหาเปรตหาผีหันหาหมูหาหมาจริง โอ้ยนั่นเนี่ย จิตใจมีแต่เปรตมีแต่ผีมีแต่หมูแต่หมาทิ้งในใจมันนั่นน่ะ อยู่กันจริงๆก็จึงทราบอ๋อนี่เหรอสายนั่นสายนี่เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยมันก็เป็นตั้งแต่วันนั้นแหละก็ตั้งปี45นั่นแหละนี่พอเราเห็นรสชาติ เห็น ไอ้ขี้พื้นของพระนี่เราเป็นอย่างนั้นนะนี่ก็ใช้ภาษาบ้านเรานี่ขี้พื้นของพระ นั่นน่ะ อินิสัยที่เราเรียนซ้ำๆก็ส่งผลออกมาส่งผลออกมาที่นั่นเราจึงเข้าใจอ๋อเนี่ยมรรคผลปณิพานไม่ได้อยู่ที่สายนั้นสายนี้นั่นลูกเข้าใจไหม มรรคผลปณิพานก็อยู่ที่ ศีลสมาธิปัญญาหรือธรรมหรือวินัยของพระสมณโคดมพระเจ้าพ่อเราครูเราแม่เราศาสดาเรานั่นเห็นไหมล่ะ มันอยู่ที่โน่นไม่ได้อยู่กับที่สายนั้นสายนี้นี่นั่นไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นี่ไม่ได้อยู่ที่ ศิษย์สายนั้นสายนี้นี่ขอให้ทั่วโลกเข้าใจด้วย นั่นอยู่ที่ธรรมอยู่ที่วินัยอยู่ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมตามวินัย ตามหลักคำสอนของพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้านู่นเห็นไหมล่ะ มันน่าเกลียดไม่ใช่เลยหรอกนี่เห็นโลกเห็นสงสารเขาตกระกำลำบากไอ้เราก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทน ดูครูบาอาจารย์ไหนก็มีแต่เลี่ยอะไรสร้างโน่นสร้างนี่สร้างหายมันเลย นั่นทำไมจะไม่ขนออกขนออกเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหันตผลเรา พระพุทธเจ้าพาทำเหรอมีเหรอพระพุทธเจ้าก่อสร้างอ่ะมีเหรอพระพุทธเจ้าขนเข้าพุงเปรตพุงผีไม่มีอ่ะ พุงเปรตพุงผีของพระพุทธเจ้าไม่มีพุงเปรตพุงผีของสังฆังสรณังคัจฉามิก็ไม่มีมีแต่ขนออกขนออกขนออกเห็นสังฆังสรณังคัจฉามิสร้างวัดว่าอารามไหมล่ะเรียกอะไรใครไหมล่ะ หรือเรียนมากรู้มากแล้วพากัน เหยียบย่ำทำลายหลักธรรมหลักวินัยงั้นเหรอนี่เราพูดตามความเป็นจริงนะลูกนั่นมันเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นเครียดแค้นแทนทางอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังตกระกำลำบากด้วยโรคภัยไข้เจ็บนี่มันครอบงำไปหมดนี่ทั่วโลกนี่ ใช่ไหมล่ะเราเป็นพระเป็นสามณะก็หาทางช่วยเขาที่ ถึงจะไม่มีสิ่งอะไรที่เลิศที่ประเสริฐเข้าไปช่วยก็เป็นพละกำลังใจให้กับสัตว์โลกเขาที อันนี้มีแต่เลี่ยอะไรมีแต่เลี่ยอะไรมันก็นักกันหนาอะไรกันนักกันหนานี่เราพิจารณาดูเรานี่นะเราไม่ได้ไปว่าใครนะ นี่เราเป็นเกียรติเป็นแค้นแทนพ่อเราศาสดาเราแม่เราครูเราคือพระพุทธเจ้านี่ เราเป็นอย่างนั้นเปรียบเสมือนพ่อเรากับแม่เรานี่ โหอยู่ดีกินดีเกินไปก็เป็นอย่างนั้นนะมันต้องใกล้เข้าไปในป่าในเขาโน่น นั่นไปอดไปอยากอยู่ในป่าในเขานั่นมันจะเห็นความทุกข์ยากลำบากของตัวเองเนี่ยมันจะได้สำเนียกดูว่าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทุกข์ยากลำบากขนาดไหนที่มาสอนพวกเรานั่นให้เราอยู่ดีกินดีนั่น บิณฑบาตแต่ละวันวันก็ล้นบาตรจะเอาอะไรอีกนั่นเดี๋ยวเอาเปรตเอา ผี ยัดเข้าไปในจิตในใจตลอดตลอดน่าจะขนมันออกบ้างนี่มันกระเทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก เห็นไหมล่ะโรคภัยไข้เจ็บก็แต่ละวันแต่ละวันเท่าไหร่ล่ะ โอ้ยนี่จะเป็นหลายพันคนติดไปติดไปนั่นน่ะทางพระก็ยังไปโหนั่นไปปิดจมูกไปหาเลี่ยอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหมล่ะ มันมีความรู้สึกนึกคิดเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะ นั่น ที่หลวงปู่เทศถึงเรื่องพระเหลืองของหมานี่มันจริงไหมอ่ะทั่วโลกก็ฟังด้วย พระนั่นแหละมันตัวดีนั่นน่ะมันทำลายศาสนาน่ะว่าสุจิกาเขาจะทราบอะไรนะก็เอาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐก็สอนเขาที่พูดให้เขาฟังที่ นี่ไปดูที่วัดป่าห้วยลินนี่สร้างอะไรไหมล่ะ นั่นนี่จะทำให้ดูนี่เป็นตัวอย่างให้ดูกับสัตว์โลกให้เขาเห็นนี่ นี่แหละคือปฏิปทาของพ่อเราคือพระพุทธเจ้า นั่นพ่อเราแม่เราศาสดาเราเนี่ย พากระทำมาเนี่ยอยู่ยากลำบากนู่น ประสงค์ ไอ้ลูกศิษย์ลูกหา แตกแยกสามัคคีกันสงฆ์แตกแยกสามัคคีกันนั่น สมณโคดมพุทธเจ้าพ่อเราเป็นไปจำพรรษาในป่านู่นให้พญาช้างเป็นผู้ประถากให้ลิงเป็นผู้ประถากนู่น โอ้ยทุกวันนี้นู่นไปอยู่ในห้องแอร์นู่น นู่นอยู่ในเครื่องบินนู่นหรือไปต่างประเทศนู่น เห็นไหมล่ะประเทศไหนก็มีแต่ประเทศใจที่เป็นเปรตเป็นผีเป็นหมูเป็นหมานั่นแหละนี่เรามันเป็นเดือดเป็นร้อนมันเครียดแค้นแทนญาติโยมเขาเนี่ยนะมันจะเป็นจะตายแล้วเนี่ยหาทางช่วยเขาที่ มีฤทธิ์มีเดชมีอะไรก็เข้าไปช่วยที่ นั่นมีเวทมนต์กลคาถาดีที่เอามา อะไรล่ะเรียกว่า ไอ้ทำเครื่องรางของขลังไขเป็นผ้ายงผ้ายันเนี่ยก็ให้เขาฟรีๆสิ โรคภัยไข้เจ็บมันจะได้หายบ้างนี่ อันนี้ก็นั่นก็ เพียงแต่แมสที่ใส่หน้ากากที่เป็นแมสเฉยๆหรือเป็นผ้าเฉยๆที่ว่ากันนั่นกันนี่ก็ขายกันแล้วเกิดกันแล้วเปรตผีไหมน่ะพระเหลืองห่มหมาไหมน่ะ อันนี้เราไม่แคร์ใครนะเราพูดตามความเป็นจริง นั่นเราพูดในสถานะของลูกของพญาช้างเผือกเนี่ยเราเปรียบเสมือนพ่อเราแม่เราเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ สงฆ์สาวกก็ปฏิบัติตามกันมาปฏิบัติตามกันมานี่ยิ่งเหลวแหลกต่อไปนี่ 2564 ปีแล้วยิ่งเหลวแหลกกว่าเก่านี่ประเทศไทยเรานี่พระเรานี่เป็นอย่างนั้น อันนี้เราไม่แคร์ใครนะแต่จะบอกว่าพระเล็กพระน้อยประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมหากพูดตามธรรมตามวินัยไม่ได้ประมาทใครด้วย ถ้าใครถือว่าหลวงปู่ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์ก็แสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้เหลืองของหมาล่ะ นั่นหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาของผู้เหลืองของหมาล่ะหรือพูดงี้นะ สัตว์โลกนี่ ทุกเข้าใจอยู่ว่าสัตว์โลกอยู่ตามกรรมพวกเราก็เป็นสัตว์โลกกลุ่มหนึ่งอยู่ในจำนวนนั้นสมควรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่ พระเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้โลกให้สงสารนั่นสงสารพวกก็เฉกเช่นเดียวกันให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นเนื้อนาบุญของโลกเดี๋ยวนี้เนื้อนามันจะไม่มีแล้วเนี่ย มันแห้งแล้งไปหมดแล้วนี่เห็นไหมอ่ะ ที่ไหนก็พอกันที่ไหนก็พอกันเนี่ยไม่ว่าใกล้ไม่ว่าไกลเป็นแต่เปรตแต่ผีทั้งนั้นเลยไปเรียกอะไรแล้วกันนักกันหนา อยู่นี่มันไม่พอพุงเปรตพุงผีได้ไงอ่ะ ไว้ดูที่เอาดูเอาลูกนั่นน่ะเราเห็นที่ไหนก็พอกันเลยนั่นเฟซของพ่อแม่ครูอาจารย์ก็อย่างเดียวเลยเนี่ย มีแต่การเรียกอะไรเพื่อก่อสร้างเพื่อก่อเพื่อสร้างเพื่อหาเงินหาทองโดยถ่ายเดียวนี่ ไม่มีจิตจริตนิสัยของพระของธรรมะบ้างเลยเหรอ นั่น2,500 กว่าปีเสื่อมขนาดนั้นเชียวเหรอ พระพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อมหรอกธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อมไปไหนแต่พวกเรานี่แหละที่บอกว่าเสื่อมนั่น เสื่อมจากหลักธรรมคำสอนของผู้เป็นพ่อ มันเป็นเดือดเป็นร้อนนะเรานี่เป็นอย่างนั้นนะ มันเคารพ เทิดทูนในพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้าเราไม่ได้คิดว่าเป็นศาสดาหรือเป็นครูบาอาจารย์เราเปรียบเสมือนเป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ย พ่อแม่ให้มูลมรดกที่ดีให้ก็ต้องกราบทั้งบ้านนี่เป็นแค่นี้เหรอพระเรานี่วัตถุดิกาก็เขาจะรู้เรื่องอะไรก็สอนเขาที่หาเรื่องที่ดีๆที่อยู่ในธรรมในสอนเขาที่ อันนี้นี่ เครื่องรางของขลังข้าพเจ้าเลือดประเสริฐนี่ยุคโควิดที่ขายเท่านี้เขานี่ซื้อนะจะได้ป้องกันภัยอันตรายดูที่เบสผีแม่น่ะ ถ้าว่ามัน สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยอุบัติเหตุทั่วโลกได้ก็เอาที่ก็ทำกันขึ้นมาที่แจกให้ฟรีๆทั่วโลกเนี่ย มันน่าเกลียดไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เรานี่ เราเป็นเดือดเป็นร้อนแทนพ่อเราคือพระพุทธเจ้า นี่พวกเธอถ้าไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อของพวกเธอ พวกเธอคิดว่าพวกเธอเลิศพวกเธอประเสริฐ ก็ทำศาสนาเองที่ศาสนาเองที่ไม่ต้องมานับถือพุทธศาสนาที่เขาจะว่าอะไรใช่ไหมล่ะอันนี้จะทำลายไปหมดเลยทำลายไปหมดเลยนะที่ไหนก็พอกัน นั่น เฟซครูบาอาจารย์ไหนก็พอๆกันก็มีแต่การก่อสร้างอันนี้เราไม่ได้ดูหรอกเราดูไม่เป็นหรอกหนึ่งเฟซเรื่องเฟซนี่ลูกศิษย์พูดให้ฟังน่ะ อันนี้ก็ก่อสร้างอีกแล้วอันนี้ก็ก่อสร้างแล้วก็เรียกอะไรอีกแล้วนั่นอะไรก็แล้วกันหนา นั่นทำไมจึงไม่ก่อสร้างและพัฒนาจิตใจของตัวเองให้เป็นพระเป็นธรรมะบ้างอ่ะ หรือ ไอ้ก่อสร้างหรือพัฒนาจิตใจของบาโสติกาให้เป็นคนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์บ้างเนี่ย ให้รู้จักกาลเทศะยิ่งวิกฤตโควิด -19 มันเพิ่มขึ้นนี่ ยุคที่2ที่3มาเข้ามานี่หนักนะเนี่ย ให้พึ่งอะไร เราจะพึ่งอะไรลูกนั่นมีแต่พึ่งธรรมพึ่งวินัย นั่นพึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พึ่งแค่นั้นไม่มีที่พึ่งอีกแล้วลูกนั่นไม่มีที่พึ่งอื่นที่เลิศที่ประเสริฐเหมือนกับพ่อเราศาสดาเราครูเราคือพระพุทธเจ้าเป็นเสมือนพ่อเหมือนแม่นั่น ไม่มีที่พึ่งอื่นที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐนะลูกนานั่นนะหลวงปู่ก็พึ่งนั่นพึ่งพ่อพึ่งแม่ไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆที่จะเลิศที่ประเสริฐเสริฐเท่ากับพ่อกับแม่เราคือพระพุทธเจ้านั่น นั่นแหละเครื่องรางของขลังที่เลิศที่ประเสริฐของพวกเธอ สร้างขึ้นมาที่ไม่รู้ว่าพระพิฆเนศไม่รู้ว่าเจ้าแม่กวนอิมสร้างให้มันอะไรนั่นศาสดาพวกเธอเหรอ นั่นทั้งฤาษีทั้งอะไรทั้งพญาครุฑพญานาคสร้างมาเต็มโลกเต็มสงสารสร้างให้มันเลยหรือจะพูดอย่างนี้นะฟังด้วยพ่อแม่ครูอาจารย์นั่น เราเห็นแล้วเราก็เทือนใจเป็นเดือดเป็นร้อนแทนด้วยนั่น เหมือนกับทำลายพ่อของเรานี่นะ นี่ยุคที่มันวิกฤตโควิด -19 นี่น่าจะดูแลอุบาสกอุบาสิกาเขาบ้างนะวิเรียอะไรก็หายมันเลย หาวิธีช่วยเขาที่ นู่นถ้าจะสร้างก็สร้างโรงพยาบาลหาพวกหยูกพวกยาพวกหมอพวกอะไรมาดูแลนั่นมาปกป้องรักษาก็ไม่จะดีกว่าเหรอ เจดีย์นี่มันก็สูงเสียดฟ้าแล้วจะขนาดไหนล่ะนี่เลยหลวงตามหาบัวที่ได้ไหมล่ะนั่นเจดีย์โบสถ์ศาลาสูงเสียดฟ้าหัวใจเฉียดนรก ก็ไหนบอกว่าเคารพหลวงตามหาบัวได้มีแต่เปรตมีแต่ผีจากนั้นเหรอ อันนี้เราพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์นะเราพูดเพื่อรักษาพุทธศาสนา เราพูดเพื่อรักษาพ่อเรา แม่เราคือพุทธเจ้า เราพูดเพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยนะ คงไม่มี ศิษย์พระเทวทัตหรือพวกศิษย์พระเหลืองห่มหมาแหวเข้ามานะ มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก นี่ติดไปวันละพันวันละหลายพันแล้วเห็นไหมล่ะมันจะต่อไปต่อไปเนี่ยจะมีที่อยู่ไหมหรอประเทศไทยนั่นน่ะ เนี่ย คิดว่า ประเทศไทยนั้นเป็นที่แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่ง ไปเป็นพุทธศาสนาไง นั่น เป็นที่ศูนย์รวมแห่งโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์เรานึกถึงต่อของเราแต่ที่ไหนได้ หน้ามือเป็นหลังมือเลยมันไม่เหมือนกับที่ความคิดที่เราคิดที่ พุทธศาสนาสักแต่ว่าชื่อนั่น ผ้าเหลือง ห่มมนุษย์ไว้สักแต่ว่าผ้าเหลืองห่ม ครูบาอาจารย์ห่มพระ สักแต่ว่าชื่อไง แต่ผ้าเหลืองที่แท้ไม่ได้มีพระที่แท้ไม่ได้มี เห็นไหม นี่แหละที่หลวงปู่กล้าพูดอย่างเต็มไม่เต็มเหมือนว่าผ้าเหลืองห่มหมานี่มันเป็นความจริงนะ เนี่ยเห็นผ้าเหลืองห่มผ้าห่มสมณะจะไม่คิดอย่างนี้ไม่นึกตึกตองที่เรียนตามๆอย่างนี้เลย พอบวชมาก็เพื่อละกิเลสก็พอแล้วก็เพียงพอทุกอย่างแล้วที่อยู่ที่อาศัยก็ติดแอร์อย่างนี้จะเอาอะไรอีกเล่า เฮ้ยนี่มีอะไรที่มันหนักจ้างชักกันเชียวเหรอ พอเราทำมาออกก็เวกันเข้ามานะพ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าหรือสายบ้านก็พอกันนั่นน่ะ นี่มันก็เทือนใจเราเนี่ยเหมือนเป็นเดือดเป็นร้อนแทน อุบาสกอุบาสิกา ทั่วประเทศหรือทั่วโลกที่เป็นชาวพุทธเราหรือชาวอื่นสงสารกันไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ว่าเราเวียนว่ายตายเกิดเราก็คงจะเป็นหลายศาสนานี่ที่พระเจ้าทรงบัญญัตินั่น ไม่มีว่าไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันนั่น นี่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานกันเป็นครูเป็นบากันมาตลอดเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาตลอดก็สมควรที่ช่วยเหลือกันที่เกื้อกูลกันที่รักษากันที่ปกป้องกันที่มันถึงจะถูกนี่ โอ้ยมีแต่อะไรอะไรทำโน่นทำนี่สร้างโน่นสร้างนี่ ก่อสร้างหาวิมานอะไรที่ก่อสร้างในสิ่งที่เป็นเปรตเป็นผีนั่น ก่อสร้างในสิ่งที่ดีๆให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา นั่นในพุทธศาสนาในประเทศชาติในสถาบันไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้มันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาหรือก่อสร้างเพื่อต้องการลาภสักการะของตัวเองในวัดวาอารามนั่น ไม่ได้ก่อสร้างเพื่อพุทธศาสนา ถ้าก่อสร้างด้วยพุทธศาสนาก็คือก่อสร้างธรรมก่อสร้างวินัยรักษาธรรมรักษาวินัยนั่น รักษาแล้วก็ปฏิบัติตามเพื่อให้บรรลุถึงโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์นั่นเห็นไหม นั่นแหละก่อสร้างให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาในพระพุทธศาสนาเข้าใจหรือยัง ไม่ใช่ว่า ศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่วัดวาอารามใหญ่ นั่นยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่มีเหลือในคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าเราผิดอีก ทั่วโลกก็ฟังด้วย มันเป็นเดือดเป็นร้อนมันเครียดแค้นแทนนี่ไม่ใช่อะไรหรอก เห็นหมู่เห็นคณะเห็นครูบาอาจารย์ทำอย่างนี้มันก็เป็นยังไงล่ะมันก็เทือนใจนั่นน่ะ ครูบาตุติกาก็จะตายแล้วนั่น ตกระกำลำบากแทบจะไม่มีอยู่ไม่มีกิน ยิ่งโควิด-19 มันเข้ามารอบสองนี่โหยมันเท่าไหร่ล่ะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเป็นพันเป็นพันสมัยก่อนสูงก็50 60แค่นั้นแต่ละวันแต่ละวัน สมัยนี้เห็นไหมล่ะ แล้วก็ไม่มีใครที่ว่าจะมาหาวิธีการแก้ไขด้วย พูดถึงพระเรา นั่นสมัยก่อนก็ยังมีการสวดมนต์สวดพร ช่วยกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวพุทธทั่วโลกอยู่แต่นี่เงียบสงัดเลย มีแต่ก่อสร้างมีแต่เรียอะไร ขึ้นป้ายจัดงานนู่นจัดงานนี่ดูที่ เป็นผีไหมอ่ะพระเรืองโหหมาไหมอ่ะ เราไม่แคร์นะ ถึงจะฆ่าเราถึงจะทำลายเราเราไม่ไปสนสิ่งนั้น นะเพราะเราเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่คือพระพุทธเจ้า เราไม่ใช่ลูกที่เลวเหมือนพวกท่านทั้งหลายนี่ใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่แคร์ใครด้วยพูดตามความเป็นจริง นั่นไม่ได้พูดเพื่อต้องการลาภสักการะกับใคร ต้องการเป็นลูกที่ดีของพ่อคือพระพุทธเจ้า นั่นต้องการที่รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยฟังด้วยนะทั่วโลกนี่ถ้าเราไม่รวมตัวกันแล้วใครจะรวม เราชาวพุทธนะลูกนะไม่ใช่ชาวเปรตชาวผีไม่ได้ชาวพญาครุฑพญานาคนะ นั่นไม่ได้ชาวพวกฤาษีชีไพรนะ นั่นไม่ได้ชาวพวกพิคโนพิคเนตไม่ได้ชาวเจ้าแม่กวนอิมนะ ให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนี่คือชาวพุทธที่แท้มันต้องเป็นแบบนี้ต้องทำต้องวินัยเป็นใหญ่ ต้องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นใหญ่อันนี้พูดตามความเป็นจริง นี่เราไม่แคร์ใครนะ เราอยู่ไม่กี่ปีหรอกแล้วเราก็จะตายแล้วแต่เราจะตายกับคุณงามความดี ตายกับพ่อเราแม่เราคือพระพุทธเจ้า นั่นเราไม่ได้ไปแค่ เราไม่ได้สนใจกับยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเยินยอลาภสักการะใดๆ เพราะระลึกถึงพ่อเราแม่เราพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกดูสิทุกข์ยากลำบากขนาดไหน ไปไหนก็เดินเท้าเปล่า ไม่ได้ฉัน6 7 วันก็ยังไม่ได้ฉัน บางทีบิณฑบาตไม่ได้ฉันเลยพุทธเจ้า ดูสิมันไปโดนใจอุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์สาวกก็เช่นเดียวกันบิณฑบาตไม่ได้ฉันบางวันฉันแต่น้ำส้มผักดูสิ บางวันก็ไม่ได้ฉันอะไร บางวันก็ได้พอได้ฉันข้าวเปล่าๆข้าวตะพีหนึ่งบางทีน้ำเฉยๆเห็นไหมพระพุทธเจ้านั่นวันแสดงยมกปาฏิหาริย์ไม่ได้เห็นว่าพระองค์เสวยพระกยาหารหรือฉันภัตตาหารนี่ ก็เฉยฉันมะม่วง ที่ไอ้คนเฝ้าสวนเอามาถวายแค่นั้นน่ะ ก็ ขยำขยำขยำใส่แก้วนั่นแหละ แก้วสุดท้ายนั่น พระกยาหารมื้อสุดท้ายที่แสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วไปเสด็จไปจำพรรษาบุญดาวบุดึงนู่นทำเดือนไตรมาสพระองค์ฉันอะไรล่ะนั่น ไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองเลยไอ้เรานี่ไม่คิดอย่างอื่นนี่เรานี่เปรียบเสมือนพ่อเหมือนแม่เราเนี่ยเราเป็นเดือดเป็นแค้นเป็นเดือดเป็นร้อนแทนพ่อเรานี่ไม่ใช่อะไรหรอกนี่ที่พูดนี่ ก็ฟังด้วย ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเข้าหูซ้ายออกหูขวานี่พระเรานี่ บาตุริกาเราด้วยฟังแล้วก็ฟังแล้วก็น้อมขึ้นสู่ที่ใจนั่นน่ะ พิจารณาตึกตองดูว่า เราเป็นลูกที่ดีไหมหรือเราเป็นลูกที่เลว หรือสักแต่ว่าพูด พูดไปเถอะหลวงพ่อน้อยพูดจนไปตายนี่ไม่มีใครออนซอนเธอหรอกอย่าว่าไม่ได้ไม่ให้ใครสนนี่ ไม่ได้ไม่ให้คือว่าไม่ได้ให้ใครมาสนเรา ไม่ได้ให้ใครมาออนซอนเราแต่อยากให้สนและออนซอนโน่นธรรมโน่นวินัยโน่นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โน่น โน่นนี่พูดตามความรู้สึกนึกคิดที่ดีของลูกที่มีความเคารพเทิดทูนผู้เป็นพ่อคือสมณโคดมพุทธเจ้า เนี่ยเห็นพระเราว่าสวัสดิการเราเป็นคนดีเป็นพระดี อยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นแน่นหนา อยากเห็นพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเจตนานั่นไม่ใช่สิ่งอื่นนะ ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะไม่ได้ประมาทหมู่คณะหรืออุบาสกอุบาสิกานะฟังให้เป็นธรรมด้วยอย่าฟังเป็นอธรรมเอาแค่นี้นะขออนุโมทนาด้วยสาธุลูกนั่น